นี่ดู เอ้า อะไรวะ เอ้า ยังบนอยู่นึกว่าปลามีโอ้ย <laughs> กัดตีเหวอผมไม่ได้มองเลยนะนะ โห เดี๋ยวใช้ gripper ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ไอ้นี่เลยครับสายดีเลยนะตัวนี้ กำลังบ่นอยู่ว่ามันจะไม่มีปลานะ มันกัดเฉยเลยกลับมาเอามันกัดแล้วเดี๋ยวขออนุญาต ถอดกล้องหน่อยครับ เสียงดังนิดนึงนะนะนะ ถ่ายคนเดียวครับ ใช้ gripper ก่อนไม่ไหวกลัวสะบัดโดนมือ กำลังบ่นอยู่ว่ามันไม่มีปลาเสียงดังเลยนะเพราะมันเป็นเครื่องสูบน้ำ โอ้โหโดนกล้องโอ้โห อืม โอ้เป็นไง โอ้เป็นไง ปลาช่อนคลองแล้วเนี่ยแอ่งนี้เลยนะตีอยู่พักนึงอ่ะเนี่ยแอ่งเนี้ย มันกัดอะไรดูดิ กัดช่อนขาบอยเทพนะสีแดง พี อี สองสตองบอยเทพเอาอยู่ครับข้างทางฝั่งนั้นผมไปด้วย ใสสวยเลยครับตัวนี้กัดแบบเผลอๆเลยยอมรับว่าเผลอจริง ฝั่งนั้นผมไปด้วยครับ